มาแรงในขณะนี้ 2 งวดติดแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สองงวดติดงวดนี้เราจะไปงวดที่สาม
ครับ
อืม
โทรตามด่วน
เราจะไม่ให้พลาดอีกแน่นอน
โทรตามด่วนนัดปล่อยวันนี้
ครับ
นัดปล่อยวันนี้งวดนี้เราจะไม่ให้พลาดอีกแน่นอน
ครับ
เมาแล้วดีกว่านะ FC ถนัดแล้ว
บอกเล่าครับมันจังบ่เคล็ด
บอกแล้วไป
ถนัดแล้ว
แขว
ฮะ
ถนัดแล้ว
ครับ
งวดนี้เขาก็ต้องพลาด FC เลขอยู่ในใจแล้วนี่เลขอยู่ในใจแล้วสิปล่อยเลยนี่
ฮะ
ปล่อยเลย
พี่น้อง FC ทั่วโลก
รอ
ฝันแล้วใช่ไหมครับ
ฝันแล้วค่ะ
งวดบางหันเพิ่นตั้งหาตั้งตาร้อยที่มาหอมแก้มพนนะ
ตั้งตารอ
ครับ
เออ
บ่ได้หอม
ไม่ได้หอมคือเก่า
บ่ได้หอมซ้ำ
อดเลย
งวดนี้กับแบบเก่า
ฮะ
งวดนี้ก็
ฮะ
ผมอด
สิแบบเก่าอีกท่าคือเก่าอีก
หาคือเก่าบ่
ครับ
ใช่ท่าแบบเก่ามั่นใจคือเก่า
มั่นใจ
มั่นใจคือเก่า มั่นใจเต็มร้อยเลยงวดนี้ว่าแม่นเต็มร้อยเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลยงวดนี้
โอ
อืม้
หลานคือเก่า
คักอีหลอ
ใช่
มันใจล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจว่ามีเก่า
นั่น
ครับ
คือเก่า
มีเก้าคือเก้า
มีเก่าอีกคือเก่า
ครับ
ถ้าบ่มีเก้า
ถ้าบ่มีเก่า เหมารถมาหอมแก้มคือเก่า
เหมา
ถ้าว่ามีเงินเด้อถ้าว่ามีเงินค่า
อืม
ถ้าบ่มีเงินก็สิออกรถให้มาเหมามาหอมแก้ม
น้ำมันเด้อ
เติมน้ำมันให้
เหมารถให้เลย
แม่น
ปาดโทษ
เพราะว่ามั่นใจเลขเจ้าของว่ามีเก่า
ครับ
มี FC คอมเมนต์มาอยู่เด้อเพิ่นว่าไม่ต้องเหมาให้ถ้าไม่ถูกนี่ จะไปถึงบ้านเลยเพิ่นว่า
ใช่ ปูเพิ่นหวงลูกบ่มีปัญหาถ้าว่าบ่มีเก่าคือเก่า
บ่ได้หอมแท้
บ่ได้หอมอันนี้คือครั้งที่สามถามมาแล้วสองรอบ
อืม
ถ้านี่คือรอบที่สาม
ครับ
ถ้าบ่มีเก่า มาหอมแก้ม อันนี้ถ้ารอบที่สามเลย เลขงวดนี้มีเก่าล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะมีเก่าล้านเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะเด้อ
เอาไหมวันนี้ฝันตรงกับจังไดครับก็ว่ามีเก่าครับ
คือว่าฝันตองงวดคือเลขออก09แล้วแม่นบ่
ครับ
ยามแลงก็มาฝันว่าปูน่ะไปกองสลากมาที่มันออก09แล้วว่าเราไปยืนถ่าเลยยืนบอกเลยให้ออกตัวนี้ บัดนี้พอออกแล้วเราได้เลขมาตัวนึงคือเก่า เราได้มาเก้า เราได้มาทั้งบนทั้ง ล่างเลยงวดนี้ก็เลยเอาเลขตามเราให้มาแล้วเอามาจากคุณละ เอามาทั้งบนทั้งล่างเสียปูดีกว่าเสียปู ปูให้มาแล้วสามตัวบนกับสองตัวล่าง
แนวทางที่อย่างเดียวเลย
เลขฝันล้วนๆ ถ้าสมมติมันตอกตัวไหนปู่ก็จะมาย้ำให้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 โค้งสุดท้ายให้ก็ย้ำแม่นค่ะ
ครับ
เพิ่นสิย้ำ
หลายๆคนเพิ่นบอกว่าปู่นี่หมายถึงปู่ไหนเด้เพิ่นบ่เข้าใจ
ปู่พญานาค เป็นองค์ปู่ใส่สูทสีขาวมีหนวดมีเขานิมิตฝันเห็นตลอดคือองค์ปู่พญานาคปู่ศรีโธ
เออ ที่อยู่กับแม่น้ำนี้นี่
ใช่อยู่ในแม่น้ำนี้แล้วหูแล้วเห็นเบิด องค์
ตอนนี้เสียงตอกเปิกเปิกอยู่หุ่นกำลัง
พญานาค กำลังเฮ็ด
มุงสาง
หลังคาให้ปูเฮ็ดหลังคาให้ปู
อ๋อ
ว่าให้ถือฟ้าถือฝน
แล้วความฝันเป็นยังไงบ้างครับ
ในความฝันคือว่า ปูเรามา แล้วก็เอาเลขมาให้พร้อมแล้ววางวันดีสีซอยลูกซอยหลานทุกคน
ครับ
ให้บ่หลายตัวเด้ให้เลขสามตัวสามตัวกับสองตัวล่าง
ครับ
ให้มา ตามนั้น
อืม
เขากับฟันเอาตามที่เพิ่นบอกมานั่นล่ะมีเก้า เรียกว่านี้มีเก้า
อืม
ใช่
เก้าหยังระบาดเก้าหยังเก้าหยัง
มีเก้ากับแปด มีเก้ากับแปดแม่น้ำนี้ก็เลยมั่นใจมาแข้งคือ9889
ครับ
ชอบมากคือ9889ล่าง
ครับ
8998ล่าง
ครับ
เก้า
อืม
เก้าคือที่มาดูเถอะเนาะปูเนี่ย
9889 ล่าง
เก้าให้จะได้กลับมาเก้าหมื่นงวดนี้
ครับ
เก้า
98
เก้าไม่พักไม่ผ่อนแล้วนี่
98
อืม
9889
สำหรับของ ย้อนในงวดที่ผ่านมาเนาะ FC บางท่านเพิ่นก็บ่เห็น09ของแม่น้ำนี้
ใช่ งวดที่ผ่านมาแม่น้ำนี้บอกว่าถ้ามีศูนย์
อืม
คือ09เม็ดเดียว
อืม
ถ้ามันมาศูนย์มันมาศูนย์อื่นดอกมันสิมา09แม่น้ำนี้บอกเลยให้เอา 0990แม่น้ำนี้ย้ำเลยเด้0990ฟันไปเลยมาอีหลีเห็นบ่บ่กลับ
ครับ
ครับ
สั่งมา09
ล่างศูนย์
งวดนี้แม่น้ำนี้ว่าบ่มีศูนย์
ฮะ
แม่น้ำนี้ว่าบ่มีศูนย์
งวดเนี่ย
ครับ
แม่น
ศูนย์ไม่มี
มีเก้ากับแปด มีเก้ากับแปด
สายวิ่งสายรูดจัดเลย
ใช่มีเก้ากับแปด
เก้ากับแปด
มีเก้ากับแปด บ่มีศูนย์
บ่มีศูนย์
ทางวันมีศูนย์ปู่ก็สิบอกว่ามีศูนย์
อืม
ครับ
คู่นั้นคู่นี้อันนี้เราว่ามีไหมเราว่ามีแปดกับเก้า
ถ้ามีเก้าเก้ากับแปดนี่มันจะเป็นเก้ากับแปดอหย่าง
คู่กัน
ครับ
98ถ้ามีแปดก็คือเขาก็เอาเลขบ้านแม่น้ำนี้เลย
อืม
8228
อืม
อันนี้บ้านเลขที่บ่
เลขแปด ใช่บ้านเลขที่แม่น้ำนี้8228
อ้าวท่านผู้ชมเขียนเขียนจดจด
อ่ะ
เราบอกทีละตัวให้แม่นี้เราคนบอก
อ่า
บอกทีละตัวก่อน
ทีละตัวจะได้จด
สามตัวมีอย่างแน่เดี๋ยวที่จดไปพร้อมแล้วก็จดเขียนแล้ว
แปด
เลขที่สามตัวคือ982
อ๋อครับ
สามตัว 982อ่ะ FC เขียนไป
เลขที่ฝันได้ 982
ครับ
พร้อมๆกันเด้อ
ครับ
เลขฝันได้ 982
พิมพ์นะครับพิมพ์ด้วยเด้อพิมพ์ด้วยเด้อ
อ่า
วิ่งเก้ากับแปดสามตัว
ใช่
พิมพ์คำว่าสาธุสาธุแล้วก็พิมพ์คำ
982
982
ว่ารอด้วยนะครับ
อ่ะ บัดนี้ มีอีกว่าสามตัว
มีแค่นี้ค่ะให้สามตัวหางเดียวไปเลยค่ะ
หางเดียว โอเคครับ
ว่าต้องไปให้เลขหลายตัวเขาคือเขารุดคู่รุดแค่นั้นค่ะ
อ่ะเขียนแล้วต่อไปสองตัว
สองตัวคือเราตัดออกมาแม่น้ำนี้ตัดออกมาให้ได้ค่ะเด้อ82 82แล้วก็92
ครับ ครับ
89แม่น้ำนี้เลขกลับหัวให้62นั่นตัวหนึ่ง แล้วก็กลับหัว98คือ68ไม่แค่นั้นค่ะ
เก้ากับหกตัวเดียวกันกันเลยกลับ
ใช่กลับให้
จาก92เป็น 62 น้ำ
เลขแม่น้ำนี้บ่หลายตัวเด้อันที่เห็นน่ะคือกลับหัวให้
อืม
ย่านเพิ่นกลับบ่เป็นย่านเพิ่นบ่ไปซื้อตามบอก
อืม
ขนาดบอก09ไปบ่วงกลมก็ยังเอาตามวงกลมหนึ่งอันให้ไปก็ยังบ่เอาก็มีลางคนน่ะ จังซั่นติบ่แม่นว่านี่
เพิ่นงบหน่อยเพิ่นงบหน่อยเพิ่นเอาตัวเน้นๆ
อยากให้ถูกอยากให้ถูก เน้นๆเม็ดเดียวมาเอาโค้งสุดท้ายอีกแม่นนี่สิเป็นคนฝันที่ออกตัวใดในจำนวนนี้ล่ะเพิ่นสิเน้นให้ค่อยมาเอาอีกเที่ยนึง
อยู่ในนี่คือเก่าตัวเลขบ่ได้เปลี่ยนแปลง
บ่ตัวนี้อยู่ในนี้เก่าเลขบ่มีเปลี่ยน
เน้นที่สุดจะเป็นตัวใดเนาะ
เน้นที่สุดฟันธงหรือ89 89ล่าง
อืม
ถ้าผู้ใดมักลอตเตอรี่ก็ไปหาเอา89ล่างปูบอกมาแบบนั้น89ฟันธงคือล่าง89ล่าง98ล่าง เอาคู่นี้ละ
ได้เวลาโชว์
อืม
เขียนแล้วเด้อค่ะอันนี้
เขียนออกไป ปึ๊บ
โอเคค่ะบ่ต้องเว้าหลายหรอกค่ะ
ทางทีมงานก็เขียนเรียบร้อยแล้ว
เอาโชคไปให้เลยดีกว่าค่ะ
ทีมงานเขียนเรียบร้อยแล้ว
เออ
วางนิ่งๆครับวางนิ่งๆเลย
เอาโชคให้เลย
ตรงตรง
นิ่งๆครับนิ่งๆ
ค่ะโชคให้เลย
ตรงตรงๆนิ่งๆครับ
สำหรับแนวทางของแม่น้ำนีนะครับ
หมุน
ค่ะ
หมุนอีกหน่อยหนึ่ง
1 มิถุนา 68ให้วิ่ง9กับ
ค่ะ กับ8
8เน้นไปที่9
8 9 8 8 9
98 ตัว
98
ตัวมีหางเดียว
วิ่งนี่ 9 กับ8
89
ใช่
เน้นที่สุดกับ89
ค่ะเงินสุด89 89 98
วงกลมเด้อพี่น้องวงกลมแดงๆนั่น89
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็
หืม
95นี่เป็นเลขหยังทุกคนก็สิถามแน่นอนว่า95เป็นเลขหยัง
เออมาแต่ไส
นั่นแหละ
ครับ
95คือเป็นเลขของแม่น้ำนี้ไหมเลขรถแม่น้ำนี้ไหม
อ๋อ
แม่น้ำนี้เอาให้แม่น้ำนี้คิดมาพอแน่ไปแล้วมันสะดุดตา95แม่น้ำนี้ก็เลยลงให้
เลยเพิ่มไปตัวนึงเนาะ
ใช่95
จังไดก็
ตามนี้เด้อค่ะตามนี้เด้อค่ะแล้วไปพิจารณาเอาเด้อค่ะ
เอาไปวิเคราะห์พิจารณาก่อนนะครับ
เด้อ
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางครับ
ส่วนโค้งสุดท้าย
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางค่ะ
แม่น้ำนี้จะ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
เน้นให้ตัวเดียว
วันที่26แม่น้ำนี้
สำหรับแนวทางของแม่น้ำนีนะครับ
หมุน
ค่ะ
หมุนอีกหน่อยหนึ่ง
1 มิถุนา
ค่ะ
68ให้วิ่ง9กับ
กับ8
8เน้นไปที่9
8 9 8 8 9
98 ตัววิ่งนี่9 กับ8
98 89
ใช่
เน้นที่สุดกับ89
ค่ะเงินสุด89 89 98
วงกลมเด้อพี่น้องวงกลมแดงๆนั่น89
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็
89 บัดนี้มันว่าสิออก89
อืม
87น่ะจะมาแต่ใส่ซูขึ้นมาแทนก็เลยได้87บัดนี้ 89ก็เลยเป็นคิวงวดนี้
อืม อืม
มันสิเลี้ยงกันไปเลี้ยงกันไปผู้บอก
อืม
มันสิเลี้ยงกันไปเลย
โอ้โทรศัพท์
86 89บัดนี้86กับ89
สิตะโกน 89เลยงวดนี้
อืม
แต่คน89
พูดว่าเพราะ
89ค่ะ
89ค่ะ
เออ
ถ้าบ่ออก89นะ
<laughs> แงน
จังได๋ก็มีบ่8กับ9งวดนี้
จ้าจ้าจ้า